แมงวันเมา
สวัสดีครับ บ่าวจักรตรีสวัสดีพ่อพี่น้องสุขุทุกคน มื้อนี้บ่าวจักรตรีได้เป็นเมนูต้มเครื่องในนะครับผมต้มแซ่บนะครับต้มขมๆครับผมต้มขี้เพี้ยเฮานะครับนี่ครับ ใส่พริกใส่ เครื่องเรียบร้อยนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูด มาฝากพี่ต่อน้องมื้อนี้ครับแก้วสิเป็นแก้วขมเลยพี่น้องขมๆเลยครับรสจัดๆคือเก่าแหละพี่น้อง จะเติมความขมยังไงครับ ใส่ดีจังไหมต้มขมครับมื้อนี้ โอ้ยมาครับเสียบๆกันเลยครับ ใส่พี่น้องใส่กัน โอ้ยแก้วกันนี่แหละครับนี่ เอาซอยกัน โอ้จะแซ่บครับพี่น้อง ลองใส่ก่อนนะครับ ผมลำ อืม มันห่อนเลยพี่น้อง อันนี้จะเป็นหัวใจนะครับ อืม นี่พี่น้อง ใส่ขวด อืม อืม ห่อนแล้วพี่น้อง นี่จะเป็นเอ็นแก้วป่ะครับนี่ อืมสุดยอด โฆษณาเขาพี่น้อง ผมลำ เพื่อดีครับพี่น้อง โอ้ นึบเลย โอ้ อันนี้ อันเทน่าเลยพี่น้องปีกมันครับนี่ มันนี่กินได้บ่ ก็นี่สิเปื่อยสากหมูเด้อพี่น้อง โอ้ โอ้ เบิ่ง เอา หั่นไปน้ำกินไปน้ำครับ อืม อากาศบ่ดีปานใดพี่น้องอาจจะมั่วแน่เด้อครับอากาศมืดครึ้มนะพี่น้อง บ่ได้ออกไปท่งครับมื้อนี้ อยู่บ้าน อืมเปื่อยดีครับ ใส่กับแก้วขม อืมแมงวัน อืม ผมบินต่ำ อืม แจ่วพี่น้อง อีก เมนูหนึ่งครับบ่าวตีมักกินเนื้อพี่น้อง ต้มแซ่บเครื่องในงัวครับผม อืมของบ้าน ก็เหนียวเหนียวหน่อยครับ ต้มต้มไม้เลย ครับผมสำหรับเมนูมื้อนี้นะครับก็เป็น ต้มแซ่บนะพี่น้องต้มแซ่บเครื่องในงัวต้มขมขมต้มขี้เพี้ยเป็นรายชื่อพี่น้อง มาฝากพี่ตองน้องในมื้อนี้ครับก็ขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้เบ้าที่ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปได้ไหมนะครับภาพกาศสิบ่ชัดนะครับมื้อนี้มัน ล่มคือจังฝนที่ตกนี่พี่น้องกินอยู่บ้านกับผม ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เบ้าตีขอลาไปก่อนสวัสดีครับ